ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เรามาเจอกันในคลิปที่3นะครับของภาคเรียนที่2ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ วันนี้เราจะมาต่อนะครับกิจกรรมที่เราใช้ทดสอบสมรรถภาพนะครับซึ่งเราผ่านมาแล้ว นะก็คือ วิ่ง 1,000 เมตรและก็800 เมตร นะครับเรามาที่อย่างที่2ก็คือแรงบีบมือนะข้างที่ถนัด นะแรงบีบมือข้างที่ถนัด นะเพื่อทดสอบความแข็งแรง นะครับ ของแรงบีบมือนะครับและกล้ามเนื้อต้นแขนนะครับเพราะนั้นมันจะเกี่ยวกับองค์ประกอบเรื่องด้านความแข็งแรงนะครับนะเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเครื่องวัดนะแรงบีบมือนะวัดได้ตั้งแต่5 กิโลนะครับจนถึง100 กิโลเพราะนั้นคนที่มีความแข็งแรง นะครับ นะสามารถวัดได้ถึง100 กิโลในการบีบนะบีบมือนะครับซึ่งมีหน่วยวัดเป็น กิโลกรัม <coughs> นะครับก็เริ่มได้ตั้งแต่1ขีดนะ 0.1 กิโลกรัมก็น่าจะเป็น1ขีดนะครับนะอุปกรณ์อย่างที่2ก็คือ แผงนะโทษทีครับผงแมกนีเซียมนะครับคาร์บอเนตนะผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตก็คือเป็นผงสีขาวๆนะที่เขาใช้ในการยึด นะยึดไม่ให้มันลื่นนะส่วนใหญ่นักกีฬาก็จะใช้กันใน ประเภทกีฬายกน้ำหนักขว้างจักรพุ่งแหลนทุ่มน้ำหนักนะครับนะป้องกันไม่ให้อุปกรณ์มันหลุดลื่นจากมือได้ง่ายนะครับนะแต่ว่ามันไม่ยึดติดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราบีบเราจับมันจะไม่ลื่นนะครับนะนั่นคืออุปกรณ์ที่ใช้นะครับ นะทีนี้วิธีการทดสอบนะวิธีการทดสอบ หนึ่งก็คือผู้ทดสอบใช้มือนะครับลูบผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตนี่แหละนะป้องกันการลื่นเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าป้องกันการลื่นนะและหลังจากนั้นนะเมื่อรับ นะเครื่องทดสอบมาเรียบร้อยแล้วก็ปรับเครื่องวัดนะครับปรับเครื่องวัดโดยให้เข็มกลับมาอยู่ที่เลข0นะครับและใช้มือข้างที่ถนัดจับเครื่องวัดให้พอเหมาะ กับมือที่สุดนะครับและหลังจากนั้นเราก็ยืนตรงนะปล่อยแขนนะห้อยลงไปข้างลำตัว นะแยกแขนออกจากลำตัวเล็กน้อยนะครับเอามือออกมาจาก <coughs> ลำตัวเล็กน้อย นะแล้วก็ออกแรงนะกำมือบีบเครื่องวัดจนสุดแรงนะครับ ห้ามผู้ทดสอบเหวี่ยงหรือสะบัด เครื่องวัด นะครับและก็อย่างที่ 5 ก็คือให้ทดสอบ 2 ครั้งนะเพื่อพิจารณาครั้งที่ดีที่สุดนะทดสอบ 2 ครั้งก็มียืนกระโดดไกลนะเราสามารถทดสอบ 2 ครั้งได้นะแต่ถ้าเป็นลุกนั่งนี่นะ2 ครั้งน่าจะไม่ไหวเพราะว่ามันเกิดการหมดแรงไปแล้วนะเราจะมาทดสอบครั้งที่ 2 มันจะให้ได้ดีกว่าครั้งที่1นะคงเป็นไปได้ยาก นะแต่ส่วนแรงบีบมือกับยืนกระโดดไกลนี่สามารถที่จะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยน ระยะหรือว่าเปลี่ยนน้ำหนักได้นะครับนะอาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคในครั้งก่อนและครั้งหลังเราอาจจะทำได้ดีกว่าครั้งที่1นะครับเพราะนั้นก็เอาครั้งที่ดีที่สุดนะครับเอามา บันทึกและก็ไปประเมินผลนะครับนี่คือ รูปนะรูปของ เครื่องนะเครื่องบีบมือหรือว่าตัววัดความแรงบีบมือนะครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับนะ เพราะนั้น นักเรียนพอจะเข้าใจเมื่อนักเรียนได้ผลในการบีบแล้วนักเรียนก็มาที่ นะครับตัวประเมินตรงนี้นะครับตัวประเมินตรงนี้นะแต่ของเรานะครับที่แล้วมาเราไม่ค่อยได้ทดสอบนะครับแต่สำหรับปีนี้คิดว่าครูน่าจะไปหยิบยืมจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะนำมาให้พวกเราได้ทดสอบนะหรือว่าได้ทดสอบเป็นครั้งแรกนะครับนะนี่ตารางก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือแยกผู้ชายและแยกผู้หญิง นะครับแล้วก็แยกอายุ ให้พวกเราได้ด้วยนะครับนะเรามาดูอย่างต่อไปนะอย่างต่อไปนะครับเรื่องตารางครูจะไม่อธิบายแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอธิบายเรียบร้อยแล้ว นะอย่างต่อไปก็คือลุกนั่ง30 วินาที นะครับนี่เพื่อวัดความแข็งแรงและทนทานนะของกล้ามเนื้อหน้าท้อง นะครับนี้เราได้2องค์ประกอบก็คือความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อ นะครับนะเมื่อไปเทียบกับองค์ประกอบแล้วนะองค์ประกอบของสมรรถภาพเราจะได้2อย่างเลยนะครับก็คือความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อ นะครับ นะอุปกรณ์ก็มีนาฬิกาจับเวลาและก็เบาะรองเบาะรองนี่ก็มีไว้สำหรับนะรอง ไม่ให้กระดูกสันหลังกระแทกกับพื้นนะครับและก็อีกหนึ่งอย่างก็คือศีรษะของเรา นะบางคนลงไปไม่ได้จับที่ท้ายทอยนะจับที่คอนะทำให้ศีรษะกระแทกพื้นได้ถ้ามีเบาะรองมันก็จะช่วย save นะช่วย save ช่วยป้องกัน นะไม่ให้มันเจ็บนะหรือว่าบาดเจ็บมากนะครับ นะอาจจะเจ็บแต่ว่าบาดเจ็บไม่มากนะครับนะวิธีการทดสอบนะครับก็เหมือนที่เราเคยทดสอบมาแล้วจับคู่กับเพื่อน นะผู้ที่ทดสอบนะครับนอนหายบนเบาะนะหรือพื้นราบนะครับแล้วก็งอเข่าตั้งฉากนะ แล้ววางเท้าห่างกันพอประมาณนะครับ แล้วก็มือสอดประสานกันที่ท้ายทอยนะครับเพราะนั้นส่วนของท้ายทอยไม่ใช่อยู่บริเวณคอนะครับส่วนของท้ายทอยก็คือส่วนที่อยู่บริเวณด้านหลังของศีรษะนะครับนะหลายคนเข้าใจว่าท้ายทอยก็คืออยู่บริเวณคอเพราะส่วนใหญ่แล้วพวกเราเวลาบอกว่ามือประสานไว้ที่ท้ายทอยพวกเราจะเอาไปไว้ที่คอนะครับ เพราะนั้นให้นักเรียนเข้าใจสมัยนะครับว่าส่วนของท้ายทอยก็คือส่วนที่อยู่บริเวณด้านหลังของศีรษะของเรานั่นเองนะครับนะและหลังจากนั้นนะครับนะผู้ที่เป็นคู่ก็นั่งระหว่างเท้านะของผู้ที่ได้รับการทดสอบกดข้อเท้าทั้งสองข้าง นะของผู้ที่ทดสอบนะเพื่อให้เท้าของผู้ที่ทดสอบติดกับพื้นหรือเบาะอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ นะได้เมื่อได้ยินสัญญาณ พร้อมนะและก็สัญญาณเริ่มนะครับให้ผู้ที่รับการทดสอบนะครับลุกขึ้นสู่ท่านั่งพร้อมกับก้มศีรษะ นะในนี้ก็บอกให้ลงระหว่างเข่านะแต่การทดสอบจริงๆเอาแค่ศีรษะ ชนเข่านะครับของตัวเองก็พอและรีบนอนลงไปหลังถึงพื้นแล้วก็รีบขึ้นมาศีรษะชนเข่านะและหลังจากนั้นก็คนที่จับเป็นคนนับว่าได้จำนวนกี่ครั้งในระยะเวลา30นาที นะจากนั้นผู้ที่ได้รับการทดสอบนอนลงไปให้หลัง นะและมือจรดพื้นหรือเบาะแล้วรีบลุกขึ้นนะครับเหมือนที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้นะตามติดต่อกันนะครับให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดนะครับก็คือทำให้เร็วที่สุดนั่นเองนะในเวลา30วินาที นะครับทีนี้เราไปดูว่า มันอยู่ยังไงนะครับมันอยู่ในลักษณะนี้ท่านี้นะครับอาจจะมีการผิดพลาดเล็กน้อยก็คือเท้าของผู้ที่ทำการทดสอบนะครับชิดก้นมากเกินไปนะถ้าชิดก้นมากเกินไปนี่ถ้าใครไม่มีความแข็งแรงมันก็จะขึ้นยากเพราะนั้นพยายามเอาเท้าออกมาก็บอกว่าให้ขาตั้งฉากนะก็คือขาท่อนบนและขาท่อนล่างเนี่ยนะตั้งฉากนะแล้วก็ขึ้นมานะครับ นะขึ้นมาให้ศีรษะชนเข่านะครับนะถ้าลงไปข้างล่างช้าเกินไปไม่ทันนะครับนะเมื่อได้ผลแล้วได้กี่ครั้งนะครับเราก็ไปดูที่ นะไปดูที่ตารางเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะครับนะตารางเปรียบเทียบครู <coughs> นะครู อธิบายซ้ำอีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับก็คือ10กับ9นี่ใครทำได้จำนวนที่ได้คะแนน10หรือ9นะก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะ ใครทำคะแนนอยู่ได้6 7 8 8 7 6นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับใครทำคะแนนอยู่ได้3 4 5 5 4 3ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปานกลาง นะครับแล้วก็2กับ1อยู่ในเกณฑ์ต่ำ นะแล้วก็0ลงไปก็คือต่ำมากนะถ้าเราสังเกตตรงนี้นิดนึงผู้ชายนะ ต่ำมากนี่ต้องได้ นะใครไม่อยากได้ต่ำมากก็ต้องไม่ได้มากกว่า11ครั้งนะครับนะผู้ชาย12ปีส่วนผู้หญิงถ้าไม่อยากได้ต่ำมากก็คือจะต้อง ได้ ให้มากกว่า6ครั้งนะครับจึงจะได้ ต่ำนะครับนะเพราะนั้นนะนักเรียนสามารถปฏิบัตินะปฏิบัติได้นะฝึกได้เพื่อสร้างเสริมความแข็งแรงนะครับให้เกิดขึ้นกับเราเองนะครับนะสำหรับสัปดาห์นี้ขอฝากไว้นะครับ2ท่านะครับ2ท่านะสำหรับสัปดาห์นี้คาบนี้สวัสดีครับ